สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกัน คือวันสองวันเนี้ยวันที่ผ่านมานะผมก็ไม่ได้อยู่เนาะผมไปที่อำเภอสังขะเนาะแล้วก็ ไปเที่ยวกับน้องหญิงเนาะแล้วไปหาพี่ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็มานีชาแนลนะครับก็ถือโอกาสไปเที่ยวมาแล้ววันนี้ก็เลย จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็คือ อยากให้พี่เข้าใจผมนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ผมก็อย่างที่บอกครับ อยากทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ อยู่บ้านมานานแล้วนะครับทำอะไรที่มันใหม่ ๆ แล้วมันแปลกใหม่ขึ้นมาหน่อย ก็ทำคลิปกับไปกับเขานะไปสนุกสนานบางทีเราอยู่คนเดียวมากมันก็ไม่เท่าไหร่ถ้าไปกับคนรู้ใจอย่างเงี้ยอย่างกับน้องหญิงเนี่ยก็คือสนิทกันกับพี่ ทิศพันธ์เนี่ยขุมทรัพย์พญานาคนี่ก็รู้จักกันมานานมันนี่ก็รู้จักกันตั้งแต่สมัยน้องเขาขายไอ้ ขายพวกดอกไม้นะที่เนี่ยรู้จักกันมานานเราก็เลยว่า มีโอกาสก็ไปเยี่ยมไปเยียนกันเนาะก็มีความสุขสนุกสนานตามภาษานะคนไม่เคยเจอกันนานๆเจอกันทีนึงมันก็มีเรื่องเล่าเนาะก็อยากให้พี่ทุกคนดูคลิปที่ผมไปทำด้วยเนาะก็ดูเป็นแนวทางไปนะครับบางสิ่งบางอย่างก็เรื่องตัวเลขคำนวณเดี๋ยวผมจัดการผมทำให้ทุกวันนะครับพี่แต่ว่าผมยังไม่ลงเนาะผมก็กลางวันก็ขายของมั่งก็แก๊กช่วยแฟนนะแฟนไม่สบายนะครับก็เลยไม่ค่อยวันนี้เลยไม่ได้ไลฟ์เนาะได้ลงแต่คลิปวันนี้ก็ลงคลิปให้ก่อนนะก็คือลองบอกทุกคนก่อนนะครับไม่ได้ทำเรื่องสูตรคำนวณยังมีเหมือนเดิมครับแต่ยังไม่ได้ลงให้เพราะว่าพรุ่งนี้เขาเพิ่งวันที่ 7 เอง ที่ 6 นะครับ เวลาเหลือเฟืออยู่นะครับ ส่วนเรื่องสร้อยมาลัยเดี๋ยวผมจะร้อยไปเลขเด่นลงให้นะครับ มันมีหลายสูตรลองทุกคนเอาไปพิจารณาเอายังไงก็ฝากพี่ด้วยเนาะก็ถือว่า ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็อยู่นี่แหละนะครับ ก็ดูอยู่ อีกอย่างในกลุ่มก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ทุกคนก็คุยกันตามปกตินะครับ กลุ่มก็ดูแลกันเอานะครับ ผมเรื่องลิงก์หวยลิงก์อะไรก็ระวังด้วยนะครับ แชร์ลิงก์หวยแชร์อะไรก็ระวังนะฮะเรื่องการพนันสื่อออนไลน์ทุกอย่างทุกอย่างมันอันตรายนะครับ ผม ไม่จะเป็นเรื่องเพจ Facebook เหมือนกันนะฮะใช้ชีวิตอย่าประมาทนะครับ ผมใช้ชีวิตอย่าใส่ประมาทจนเกินไปนะครับ ถ้ามันประมาทแล้วปัญหามันจะเกิด นะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่สนโลกนะครับคำว่าไม่สนโลกเนี่ยอย่าไปใช้ครับ มันไม่สนโลกไม่ได้สมัยทุกวันนี้นะครับ มัน เรื่องราวหลายอย่างมันเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับ อย่างผมเนี่ยครับทำช่องหวยก็อยากให้ทุกคนมีโชคเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับ มีโชคบ้างไม่มีโชคบ้างก็นำเป็นแนวทางไปยังไงผมก็ฝากพี่แล้วกันเนาะถามทุกคนทุกคนถามผมว่าเลขให้หรืออย่างเลขนะผมให้ไปแล้วนะครับสี่ชุดที่ผมบอกให้ไปหาซื้อกันเนาะ ผมให้พี่ไปแล้วเนาะทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะ ผมให้เลขพี่ไปสี่ชุดเนาะ เลขฝากผมนี่แหละสี่ชุดนะครับ ก็มีตัวไหนบ้างนะครับก็ทุกคนก็ไปพิจารณาเอา นะครับ เลขสี่ชุดที่ผมให้ผมก็ชอบนะผมถึงให้ไม่ใช่ผมไม่ให้มั่วนะ คือชอบผมถึงให้นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้ยอยากให้ก็ให้อย่างนี้ไม่ใช่นะครับพี่ คือที่ให้เนี่ยให้เพราะชอบนะครับ ผมให้เพราะชอบ นะครับ ผม ให้เพราะชอบนะครับ ไม่ได้ให้มั่วนะครับ ให้เพราะชอบให้เพราะ อยากให้นะครับ อย่างไรผมกะ บอกพี่ทุกคนประมาณนี้ นะครับ ผมอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางไม่มีผู้ใดหูครับหวยสอกตัวใดแต่ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเลขที่ผมให้นะผมให้พี่ๆทุกคนไปแล้วเนาะ ก็เลขอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้แป๊บหนึ่งนะครับผม ส่วนที่พี่อยู่ในกลุ่มก็อย่างนั้นนะครับพี่ผมก็ไม่ได้ไปวุ่นวายครับเนาะก็อยู่ธรรมดาปกติเหมือนเดิมแหละครับ อ๋อมี 91 นะครับมี 92 แล้วก็มี 98 แล้วก็มี 03 นะครับเลขประจำปีเลขประจำวันศุกร์มันก็มีอย่างที่ผมบอกมี 6 มี 3 มี 0 มี 7 มี 4 มี 1 นะครับหวยออกวันศุกร์อีกนะครับยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วย ถือว่าเป็นแนวทางนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านละกันทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของบุคคลนะครับเลขรับกินเนาะเลขรับกินคือรับกิน2กับ6นะครับก็ไลฟ์สดก็มีลาม่ามั่งธรรมดาครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็อยู่ที่ อันนี้แหละครับมันก็อยู่ที่เรื่องราวของบุคคลเนาะยังไงก็ฝากแล้วนะฮะก็ฝากพี่ด้วยแล้วก็เรื่องราวของเพจชุมชนแล้วก็ช่อง YouTube บ้านๆนะสุรินทร์ไลฟ์สไตล์โอเคครับขอทุกคนมีความสุขนะครับคืนนี้ก็ ฝากแค่นี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะที่ผมให้นะครับหวยที่ผมให้ก็อย่าลืมไปกันซื้อกันเด้อนะครับ ลืมไปซื้อกันนะครับผมก็ไม่รู้นะคือชอบขึ้นมางวดนี้ มันอาจจะเต็มๆก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะมาเต็มๆนะครับมันบอกไม่แน่นอนแล้วครับตัวเลข มันมีเข้ามีหลุดเวลามันเข้ามันก็เข้าต่อเนื่อง3 4 5งวดติดแล้วก็แล้วกันไม่ นะครับมันก็มาเรื่อยๆนะครับ อ่ะ91นะครับ92 98แล้วก็03โอเคครับวันนี้ขอทุกคนมีความสุข สวัสดีครับผม